เดี๋ยวซ้ำคือขบ
ตอนนี้พิสูจน์หลักฐานนะคะ
เปิดเบิ่งกระดาษมีบ่แน่นน่ะ เงินบ่นั่น เออ
อีหยังล่ะนั่น
เออ
หักเบิ้ง
ไม่มีไม่ใช่งูหรอก
สายไฟ
สายไฟ อุ้ยงูมันไม่เปื่อยไอ้งูมันไม่ใช่
มันคือพวกมันคืออะไรเบิ่งก็เสียว่างูเขียว
นี่นะคะ กำลังหาค่ะกำลังหาว่าต้นเหตุว่า
มันใช่ สิ่งที่เรานั่นไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าข้างบน
แต่หนูว่ามัน spark ใช่ มัน spark หลายรอบแล้วล่ะพี่แต่มันไม่ไหม้สักทีวันนี้ ถึงเวลาไหม้ ดูเนาะ นี่ข้างบน คงได้เวลาตัดกิ่งนี้ออกละมั้งพี่ดูสิ